รู้รู้ไหมว่าผมคิดเรื่องนี้ทุกครั้งที่ผมอาบน้ำเลยนะ จริงๆ คือผมพูดเหมือนผมพูดเล่นนะแต่ว่าจริงๆ ผมคิดเป็นฉากๆเลยเว้ยว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเป็น day one ถ้าเกิดเราเป็นรัฐมนตรีขึ้นมาจริงๆ เราจะทำอะไรนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยผมคงจะต้องมา คุยกันก่อน คุยกับหลายๆ หน่วยงานของรัฐบาลว่าเฮ้ยพวกคุณแม่งขาดอะไรตรงไหนที่จะทำให้มันเร็วขึ้น โอเค หน่วยงานรัฐบาลถ้าพูดกันจริงๆ ก็คงจะไม่มีไอเดีย ผมจัด hackathon เลย hackathon เลยว่าเอาคนเก่งๆ จากเด็กมหาลัยมา แล้วผมบอกว่าผมมี feature product ตัวอย่างอย่างเช่นอะระบบทะเบียนราษฎร์เออผมคิดเลยไอ้ทะเบียนราษฎร์เนี่ยมันต้องทำได้เยอะกว่านี้ ผมมี เอ พี ไอ ให้คุณใช้นะ คุณจะเอาไปใช้กับอะไรได้บ้างใช่ไหม ก็เด็กพวกนี้เนี่ยเขา hackathon กัน สาม วันคิดโปรเจกต์แล้วก็ทำ prototype ส่งเลย แล้วถ้าเกิดว่ามัน work มันดูดีเนี่ยก็ให้งบประมาณเขาไปทำสิ คืออะไรอย่างเงี้ยคือเอาไอเดียเข้ามาใช้ก็ได้ คือเอาเอาแค่ไอเดียรัฐบาลทำเอง หรือให้งบประมาณจ้างเขาไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับ จัดกันทีมแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ war room ขึ้นมาว่าเราอยากจะทำอะไรพัฒนาทางด้านไอทีของประเทศไทย ให้มันทันสมัยสักที มีหลายคนที่อยากจะพัฒนาประเทศมีจิตใจดีงามเลยว่าแบบเฮ้ยเรามีไอเดียเรามีอะไรเจ๋ง แต่พอไปคุยกับรัฐบาลปุ๊บโอ้โห มันมันจบละคือ มันแค่คุยก็เสียอารมณ์แล้วเออ อะไรประมาณนั้นนะครับทั้งถ้าเกิดเป็นรัฐมนตรีเนี่ยใช่ไหมก็อยากจะเป็นอะไรที่แบบว่า พวกคุณแม่งไลน์มาหาผมเลยผมแจกไลน์เลยคุณมีไอเดียอะไรคุณเอาเข้ามาดิมันต้องเกิดงบประมาณจัดหาได้จะจัดให้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันเป็นเป็นปมในใจผมที่แบบว่า สักวันหนึ่งถ้าเกิดเรามี ใครสักคนที่เป็นรัฐมนตรีไม่ต้องเป็นผมก็ได้ เป็นคนที่รู้เรื่องเทคโนโลยีจริงๆอะนะครับ เขียนโค้ดเป็นอะขอเลย requirement เขียนโค้ดเป็นอะ มันจะไปได้ไกลกว่านี้อีกเยอะ เมืองไทยมีคนเก่งเยอะมาก คือไม่ต้องผมอะ มีรุ่นพี่รุ่นน้องผมเนี่ยมีวิสัยทัศน์ดีๆเยอะแยะนะครับอ่ะอย่างรุ่นพี่หรือรุ่นน้องที่รู้จักกันเนี่ยเป็น engineer อยู่ที่ Google หรือเป็นอยู่ที่ Facebook เนี่ยนะครับเขาไปทำงานกับคนระดับแบบ แบบ founder ของ Google ระดับนั้นเลยนะ ก็ไปถึงไง ถ้าเกิดทำอยู่ในเมืองไทยได้รับโอกาสเท่ากัน เราอาจจะได้อยู่ software house อันดับต้นๆของประเทศ แต่มันก็ไม่ถึง ไม่ถึงฝั่งฝัน ทั้งๆที่ฝีมือเราอะมีนะ ฝีมือเราไม่ได้ด้อยกว่าฝรั่ง หรือไม่ได้ด้อยกว่าพนักงานที่ Facebook Google Apple จ้างเลยนะครับ แต่แน่นอนอย่างที่ผมบอกไปตอนแรก มันโอกาสที่เขาจะขึ้นไปถึงตรงนั้นมันมันยากไปหมด เออ นี่ไง ก็เลยหลายๆคนก็เลยหนีนะสมองไหลออกนอกประเทศเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าอยู่เมืองไทยแล้วมันไม่ได้รับ เขาเรียกอะไรโอกาสในการทำอะไรบางอย่างใช่ไหมครับ ในขณะที่ที่นี่เนี่ย ถ้าเกิดคุณเก่งจริงนะ คุณไปได้เลย สูงแค่ไหนคุณก็ไปถึง อืม